ครับลำดับนี้ เรียนเชิญท่าน ณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นตัวแทนถวายเครื่องกันเทศ บูชาธรรมนะครับ ช่วย ครับทุกท่านน้อมอนุโมทนานะครับถวายบูชากันเทศ จำนวน 10,000 บาทนะครับผมสาธุสาธุสาธุ ครับช่วงนี้จะเข้าสู่พิธีอัญเชิญ พระพุทธสิหิงค์นะครับ นะครับเตรียมขั้นตอนพร้อมนิดหนึ่งนะครับ จะได้เรียนเชิญท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป พร้อมด้วย คุณสุจิตราขาวประเสริฐนะครับ คุณนายท่านนายอำเภอบางปลาม้า ครับนางยุพินจงจัดการนะครับธนารักษ์จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็นางสาว จันทิมาเคหะนาคนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรีเตรียมพร้อมนะครับในช่วงนี้เรียนเชิญคุณสันติ เตชะอัครกุลนะครับได้ มอบของที่ระลึก ให้กับท่านผู้ว่า
ต่อไป พระอาจารย์ใหญ่ นะพระประหลัด นะอาจารย์ใหญ่จะได้มอบ ของที่ระลึกแด่ผู้ว่านะ เราอนุโมทนาสาธุพร้อมกัน สาธ
สาธุ
ุ
สา
สาธุ สา
ธุ
ธุ ต่อไปจะได้เตรียมขบวน โดยโยมนงโยมแหม่ม โยมสิริพจน์ ฤทัยวันพุกเจริญนำดอกไม้พวงมะลิพวงมาลัยถวายแด่พระ มหาเถระ คณะพระวิปัสสนาจารย์ นิสิตมจร มหาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมด้วยพระมหาเถระ ได้รับพวงมะลิพวงมาลัย ต่อไปพระอาจารย์ ปลัดสมทบปรกโมก็จะได้ทำการ อัญเชิญ เศียรนะให้แด่โยมแหวน นะเพื่อที่จะรับ เศียร ของพุทธสิหิงค์ ต่อไปเชิญท่านผู้ว่า นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะได้ตั้งกระบวนที่จะ นำเครื่องบูชา อัญเชิญเครื่องสักการะนำหน้า หลังจากท่านผู้ว่าได้นำคณะ มีใครบ้างเดี๋ยวโยมได้ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ยืนจัดระเบียบโดยโยมบีเจริญพร
ครับผม ครับคณะที่ติดตามท่านผู้ว่านะครับ ประกอบด้วยคุณสุจิตราขาวประเสริฐนะครับ ตัวแทนท่านนายอำเภอบางประมา นางยุพินจงจัดการนะครับธนารักษ์จังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวจันทิมาเคหานาคผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมขบวนนะครับ
เจริญพรโยมที่ได้เอ่ยนามได้ ร่วมกระบวนกับท่านผู้ว่านำเครื่องสักการะขึ้นสู่ องค์พระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติอัญเชิญพุทธสิหิงค์ เพื่อที่จะประดิษฐานไว้ชั้นกลาง และหลังจากนั้น เราก็จะได้กล่าวคำถวาย อาหารทั้งข้าวและหวาน อาหารบิณฑบาตพระสงฆ์ก็จะได้ออกบิณฑบาต ทั้งหมด200 กว่ารูปจากมหาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาลัยสงฆ์ ระดับปริญญาตรีมีทั้งนิสิตที่เป็นบรรพชิตและ นิสิตที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา
อาจารย์เสริม
ดอกไม้ที่ ยกลงมาจากที่บูชาท่านใดว่างสามารถที่จะอุ้มถือ อุ้มถืออัญเชิญขึ้นไป ประดับบูชา อรหตาทิหินวะคุเนหิเราจะ นำเครื่องสักการะเนี่ยบูชาน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า9ประการ มีมรรค4ผล4อรหันต์1ดอกไม้ที่วางอยู่สามารถอุ้มประคองอัญชลีได้ ไปสู่แถวที่ได้จัดไว้ได้เลยนะ ดอกไม้ที่วางอยู่ถือได้เลยนะโยมอุ้มได้เลยนะ ใครกำลังดีนะมีกำลังมากก็อุ้มพุ่มใหญ่ๆใครกำลังน้อยมีดอกไม้ตรงไหนที่เราอุ้มได้ น้ำหอมหรือว่าน้ำ ตอนนี้อัญเชิญตั้งกระบวนเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้กล่าวนอบน้อมกล่าวไตรสรณคม และจะได้กล่าวคำ ได้ เอาพร้อมนะเพื่อกระชับเวลาให้เร็วขึ้นนะ พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ยืนที่ก่อนนะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
คณะพระสงฆ์นำครับ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ คณะสงฆ์พระมหาเถระครูบาอาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์ได้นำหน้า ต่อไปพระอาจารย์ พระประหลัดสมทบปรกโมก็จะได้นำขบวนเครื่องสักการะบูชา นิมนต์ครับคณะพระเถระจากนานาชาตินิสรณวนารามอ่างทอง ต่อไปกระบวนบูชานำโดยท่านผู้ว่านายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปได้อัญเชิญเครื่องสักการะเราจะสาธยาย พระรัตนตรัยและ สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยพร้อมกันพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง ชามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุท
ธัง
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจ
ฉามิทุติยัมปิ
สังฆัง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจ
ฉามิ
ตติ
ยัมปิ
ธัม
มังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง
สรณัง
คัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท
โต
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุต
ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส
สา
นังพุทโธภะคะวาติสวาง ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก หิปัสสิโก
สิโก โอ
โอ
ปนยิโก
ปนยิโก
ปัจจ
ปัจจ
ตังเวทิตาโพ
ตัง ภ
วินยุ
วินโย
หิติสุปฏิปันโน
หิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
วะกสังโฆ
วะกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
อุชุปฏิปันโน พระสงฆ์มาด้านหลังเลยครับนิมนต์มาด้านหลัง
สาวกสัง โฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต
โยมเข้ามาเลยท่านผู้ว่า เดินเข้ามาเลย
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
พระอาจารย์สมทบเข้ามาเลยครับผม
ภะคะวะโตสาวาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
คุกเข่าพร้อมๆกันเป็นแถว
หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตัง กัสส
กัสส
ต
ติ ต่อไป นะจะได้กล่าวคำ เครื่องสักการะ ต่อไปจะได้นำกล่าวเครื่อง ถวายเครื่องสักการะ นำโดยท่านผู้ว่า ณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปต่อไปว่าตามผมนะครับขอโอกาส ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
มีของหอม
มีของหอม
ดอกไม้
ดอกไม้
และเครื่องสักการะ
และเครื่องสักการะ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
มีพระคุณ9ประการ
มีพระคุณ9 ประการ
มีอรหันตคุณเป็นต้น
มีอรหันตคุณเป็นต้น
อิทังโนปุญญัง
อิทังโนปุญญัง
ด้วยบุญของข้าพเจ้านี
ด้วยบุญของข้าพเจ้านี้
้ นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปัจจโยโหต
ปัจุจโยโหตุ
จงเป็นเหตุปัจจัย
จงเป็นเหตุปัจจัย
เป็นไปเพื่อ
เป็นไปเพื่อ
ความส
คุวามสุข
ข ความเจร
คิวามเจริญ
ญ มีความสุขกาย
ความสุขกาย
มีความสุขใจ
ความสุขใจ
มีความปลอดภัย
มีความปลอดภัย
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
สมปรารถนา
สมปรารถนา
อย่าได้ขัดข้อง
อย่าได้ขาดข้อง
สมเจตนา
สมเจตนา
เป็นเหตุปัจจัย
เป็นเหตุปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้เจริญไตรสิกขา
ได้เจริญไตรสิกขา
มีศีลดี
ศีลดี
มีสมาธิดี
สมาธิดี
มีปัญญาดี
ปัญญาดี
ทุกขณะจิต
ทุกขณะจิต
ทุกขณะอารมณ์
ทุกขณะอารมณ์
ดับทุกข์ได้
ดับทุกข์ได้
แก้ปัญหาได้
แก้ปัญหาได้
ในที่ทุกสถาน
ในที่
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ปัจจุบันชาตินี้
ปัจจุบันชาตินี้
และสัมปรายภพ
และสัมปรายภพ
ใกล้ๆนี้เถิด
ใกล้นี้เถิด
สาธุสาธุสาธุขอเชิญท่านผู้ว่า โยมสันตินะพร้อมด้วยคณะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง
คัจ
ฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุท
ธัง
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัม
มังสรณ คัจฉามิทุติยัมปิสังฆังส
รณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจ
ฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิังสรณังคัจฉามิสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
สังฆ
อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิช
ชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุต
ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวะปิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวนทิตามโภวินโยเฮียนติสุปฏิปันโนภ
ภะคะวะโต สาว
กสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยติทาง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา
สัพพะคะวะโตสาวกสัง
สัพพะ วะโต สา วก สังโฆ อาหุเนยโย
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
ปาหุเนยโย เนยโย
อัญชลีกรณีโย
กรณิโย อนุตต
อนุตต รังปุญญาเก
รังปุญ เกต
โลกัสส
กัสส
ต
ติต่อไปตั้งมโนปณิธาน
ิ
เอาว่าตามนะดังๆชัดๆออกเสียงให้กึกก้องดังลั่นรอบบริเวณเจดีย์ เอทันตะเร
เอทันตะเร
ยังจาริตัง
ยังจาริตัง
สัพพังตัง
สัพพังตัง
โพธิปาจนัง
โพธิบาจนัง
เอทันตะเร
เอทันตะเร
ยังจาริตัง
ยังจาริตัง
สัพพังตัง
สัพพังตัง
โพนิปาจนัง
โพธิปาจนัง
เอทันตะเรยังจาริตัง
เอทันตะเรยังจริตัง
สัพพังตังโพธิปาจนัง
สัพพังตังโพธิภาชนัง
เอทันตะเรยังจาริตัง
เอทันตะเรยังจริตัง
สัพพังตังโพธิปาจนัง
สัพพังตังโพธิภาชนัง
การกระทำด้วยกายวาจาใจ
การกระทำด้วยกายวาจาใจ
ทุกอย่างในระหว่างนี
ทุกอ้ย่างในระหว่างนี
ล้วนเป็นวิธ
้ ล้วนีเป็นวิธี
บ่มพระโพธิญาณ
วาจาทุกอย่าง
ล้วนเป็นวจีสุจริต
ล้วนเป็นวจีสุจริต
สามเมื่อกายขยับทุกอย่าง
สามเมื่อกายขยับทุกอย่าง
ล้วนเป็นกายสุจริต
ล้วนเป็นกายสุจริต
เอทันจเรยังจริตัง
เอทังจเรยังจาริตัง
สัพพังตังโพธิปาจนัง
สัพพังตังโพธิปาชนัง
เอทันตะเรยังจริตัง
เอทันตเรยังจาริตัง
สัพพังตังโพธิปาจนัง
สัพพังตังโพธิปาชนัง
ต่อไปเราจะได้กล่าวคำถวายคณะ นิสิต นำโดยวิปัสสนาจารย์ก็จะได้นำ นิสิตออกบิณฑบาต ต่อไป จะได้กล่าวถวายปัจจัยสี่มีอาหารบิณฑบาตเป็นต้น มะยังพันเต
มะยังพันเต
กัมมันจา
กัมมันจา
กัมมะพลัญจา
กัมมะพลัญจา
สัทธาหิตวา
สัทธหิตวา
สังสาระ
สังสาระ
วัตตา
วัตตะ
ทุกขโต
ทุกขโต
โมจนัตถายะ
โมจนัตถายะ
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
สัจฉิกรณัตถายะ
สัจฉิกรณัตถายะ
สังคัญจา
สังคัญจา
สัมมุเข
สัมมุเข
ปัญจศีลัง
ปัญจศีลัง
สมาธิยิตวา
สภาธิหิตวา
อิมานิ
อิมานิ
ปินดาปาตา
ปินดาปาตา
ขาธนียา
ขาธนียะ
โภชนียานิ
โภชนียานิ
พุทธปมุขคัสสะ
พุทธปมุขขัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
เทมะ
เทมะ
อิทังโนปุญญัง
อิทังโนปุญญัง
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโยโหตุ
ุ อิมัง
อิมัง
ปุญญาปติ
ปุญญปติง
ง มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อาจาริยะ
อาจริยะ
ไอยกา
ไอยกะ
ไอยิกา
ไอยิกา
ญาติมิตตานัง
ยาติมิตานัง
เสสา
เสสะ
สัตตานันจา
สัตตานันจา
เทมะ
เทมะ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญาปติง
ปุญญปติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์เจ้า
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์เจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เชื่อกรรม
เชื่อกรรม
และผลของกรรมด
และผีลของกรรมดี
ได้สมาทานศีลห้า
ได้สมาทานศีลห้า
ได้สมาทานศีลอุโบสถ
ได้สมาทานศีลอุโบสถ
ต่อหน้าพระหมู่สงฆ์แล้ว
ต่อหน้าพระหมู่สงฆ์แล้ว
ขอถวาย
ขอถวาย
บิณฑบาต
บิณฑบาต
อาหารทั้งคาวและหวาน
อาหารทั้งคาวและหวาน
ขอให้พระสงฆ์
ขอให้พระสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ของใช้
ของใช้
อาหารคาวหวาน
อาหารคาวหวาน
อันสมควร
อันสมควร
ต่อสมณบริโภคเหล่านี
ต่อสมณบริโภคเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์เจ้า
แด่พระภิกษุสงฆ์เจา
อัน้มีพระพุทธเจ้า
อันมีพระพุทธเจ้า
ทรงเป็นประมุข
ทรงเป็นประมุข
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
เพื่อความพ้นจากทุกข์
เพื่อความพ้นจากทุกข์
ในสังสารวัฏ
ในสังสารวัฏ
เพื่อกระทำให้แจ้ง
เพื่อกระทำให้แจ้ง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ขอบุญของข้าพเจ้า
ขอบุญของข้าพเจ้า
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเห้ล่านี้
จงเป็นเหตุปัจจัย
จงเป็นเหตุปัจจัย
แก่พระนิพพาน
แก่พระนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญนี
ขออุ้ทิศส่วนบุญนี้
ให้กับมารดาบิด
ใให้กับมารดาบิดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ทั้งมีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งมีชีวิตอยู่ก็ดี
ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ล่วงลับไปแล้วก็ดี
พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย
พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ได้อนุโมทนา
ได้อนุโมทนา
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
เจริญในพระธรรมวินัย
เจริญในพระธรรมวินัย
ในพระศาสนา
ในพระศาสนาน
ำตนออกจากวัฏทุกข์
นำตนออกจากวัฏทุกข์
ถึงสุขอันไพบูลย์
ถึงสุขอันไพบูลย์
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
อันใกล้ๆนี้
อันใกล้ๆนี้
ทุกคนทุกท่านเทอญ
ทุกท่านเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท ขอขมากายเยนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวพุทเทสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะธัมเม สุปฏิปันโน
แห่งบวรพระพุทธศาสนา
ได้พบสัตบุรุษ
ได้พบสัตบุรุษ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
มีกรรมสัมพันธ์ที่ดี
มีกรรมสัมพันธ์ที่ดี
ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
เป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
เป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม
ประพฤติธรรม
ประพฤติธรรม
จนเป็นปัจจัย
จนเป็นปัจจัย
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
จนถึงพระนิพพาน
จนถึงพระนิพพาน
ในการอันควรด้วยเทอญ
ในการอันควรด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธัง
ภะคะวันตังอภิวาเทกราบพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตา
ธัมโม
ธัมมังนามัสสา พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปัน
โนภ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง
นามามิ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เรียบร้อยแล้วโยม